สวัสดีค่ะ วันนี้คุณหมีมีเมนูใบชะพูทอดกรอบนะคะ มาฝากค่ะ ก็คุณแม่บ้านคะจริงๆแล้วใบชะพูนี่มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ เรามาทำเป็นเมี่ยงคำไว้รับประทานก็ได้นะคะ แล้วก็ข้อสำคัญคือใบชะพูเนี่ย มีประโยชน์แล้วก็ราคาถูกและปลูกง่าย ก็ถ้าคุณแม่บ้านไม่ได้ปลูกก็ซื้อทานกำนี้ประมาณ5บาทค่ะ ถ้าเราปลูกนี่ก็ปลูกขึ้นง่ายเลยนะคะ ก็แบ่งปันให้เพื่อนบ้านได้ค่ะ วิธีนำมาประกอบเป็นของทอดกรอบนะคะ เราก็จะเตรียมใบชะพูล้างให้สะอาดผึ่งให้แห้งไว้นะคะ ทีนี้พอเราเตรียมใบชะพูล้างสะอาดแล้วก็กลับมาดูที่แป้งค่ะ แป้งนี่เราถ้าเตรียมง่ายนะคะ เราก็ใช้แป้งกรอบทั่วๆไปค่ะ เคล็ดลับมีอยู่ว่าแป้งกรอบของเราต้องเวลาที่เราจะนวดหรือเวลาที่เราจะผสมต้องใช้น้ำเย็นนะคะ น้ำจากตู้เย็นเลย เพราะมันจะเพิ่มความกรอบให้กับอาหารเราอีก แล้วก็คุณแม่บ้านก็ปรุงรสนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือ พริกไทย น้ำตาลเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตัวน้ำเย็นนะคะ เวลาที่เราใส่น้ำเย็นนะคะ ค่อยๆใส่ค่ะ แล้วก็คนให้ทั่วกันนะคะ คนแป้งให้ทั่วกัน ช่วงที่เราคนแป้งเนี่ย พอเนื้อแป้งเขาแตกละเอียดดีแล้วนะคะ เราก็ปรุงรสลงไปเลยค่ะ ปรุงรสลงไปให้มันมีความเค็ม ความหอมพริกไทย แล้วก็ จะมีเผ็ดๆพริกไทยนิดนึง แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ พอคนจนเขาเข้ากันนะคะ ถ้าคุณแม่บ้านจะเติมพวกซอสเห็ดหอมลงไปด้วยก็ได้ค่ะ แต่ถ้าท่านใดจะทอดเหมือนกับทอดมันนะคะ เราก็แนะนำให้เอาพริกแกงแดงอะค่ะ ใส่ ลงไปด้วย แล้วก็ตั้งกระทะร้อนเลยค่ะ พอกระทะร้อนนะคะ ถ้าคุณแม่บ้านทอดเยอะก็ใส่น้ำมันมากกว่านี้ได้ค่ะ อันนี้เป็นสาธิตคุณหมีก็จะไม่ทิ้งน้ำมันมาก ก็จะใช้น้ำมัน ทอดเล็กน้อยนะคะ ใส่ไปสักประมาณ กระทะละ 3-4 ใบนะคะ ทอดให้เขาจนกรอบนะคะ อันนี้เราเทสเป็นใบแรก น้ำมันนี้จะต้องให้สม่ำเสมอนะคะ ถ้าแรงมากก็มันเกินกรอบมันก็จะไหม้นะคะ พอเราทอดกรอบแล้ว เราก็ตักขึ้นนะคะ อันนี้ก็ค่อยๆใส่นะคะ ใส่ลงไปทอดให้จนเต็มหน้าน้ำมันนะคะ คุณหมีก็ใส่น้ำมันน้อย แต่ถ้าคุณแม่บ้านทำจำนวนมากก็ใส่น้ำมันมากกว่านี้หน่อยนึง เพราะน้ำมันเนี่ยเราไม่ต้องการทิ้งเยอะ แต่ถ้าเรามีเมนูทอดอย่างอื่นก็ไม่เป็นไรค่ะ ใช้น้ำมันตัวเดียวกันได้ เพราะเป็นน้ำมันใหม่ๆแต่ละมื้อนะคะ เราทอดทำรับประทานเอง เราก็จะไม่ใช้น้ำมันที่ค้างมากนะคะ อย่าพยายามให้มันติดกันนะคะ เดี๋ยวความกรอบมันก็จะไม่สม่ำเสมอ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราใส่น้ำมันข้อดีเต็มกระทะมากๆนี่ก็จะทำให้ มันแผ่ได้มากขึ้นกว่านี้นะคะ อันนี้เป็นเทคนิคที่การทอดไม่ดีเท่าไหร่เพราะน้ำมันน้อย ใบชะพูก็เลยจะหมุนมาติดกระทะได้ง่ายนะคะ คุณแม่บ้านทอดพอเหลืองแล้วก็ตักขึ้นค่ะ แล้วก็นำมาจัดจานนะคะ เมนูนี้ก็เป็น เมนูที่ทำรับประทานเองได้ง่ายๆนะคะ แต่ถ้าท่านใดต้องการทานเผ็ดเหมือนกับทอดมัน ให้ผสมพริกแกงแดงไป1ช้อนนะคะ อันนี้คุณหมีใช้แป้งกรอบประมาณ3ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำประมาณ3ช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ ผสมด้วยเกลือ ดอกเกลือประมาณ1ช้อนชานะคะ น้ำตาลทราย พริกไทยก็ประมาณ1ช้อนชาค่ะ ถ้าท่านใดต้องการให้หอมพริกไทยมากๆก็เติมได้อีกนะคะ แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยนะคะ คนให้เข้ากันก่อนนำไปชุบแป้งทอดนะคะ ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าท่านชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้ค่ะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไร ก็ ส่งข้อความไว้ใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ